ครับวันนี้เป็นวันอีกวันหนึ่งนะครับ ก็มาอัปเดตให้ฟังนะครับว่า ผมตั้งใจไว้แล้วทีแรกว่าจะลงปลาแมนดารินนะครับ เพราะผมรักมากปลาสายพันธุ์นี้ เป็นปลาที่น่ารักนะครับ สีสันสวยงามนะครับ รูปร่างลักษณะเนี่ยจะลายพล้อยเลยครับ ลายเขาจะลายพล้อยเลยนะครับ เห็นไหมครับ เออ เพิ่งเพิ่งจะมาลง นะครับ โอ้ ให้ดูลำบากนิดนึงนะครับ ได้มา ได้มาตัวผู้กับตัวเมียนะครับ วิธีวิธีดูปลาแมนดารินว่าตัวไหนตัวผู้ตัวไหนตัวเมีย ให้ดูจากกระโดงหลังนะครับ ให้ดูจากกระโดงหลัง ตรงด้านบนเลยอะครับ ถ้าถ้าไม่มีเอ่อเสาแหลมๆยืดออกมาเลยนะครับ คือมนๆนะครับ เห็นไหมครับ เห็นติ่งตรงนั้นอย่าดูยากนิดนึง นะครับ เอ่อนั่นคือนั่นคือตัวเมียนะครับ ส่วนตัวผู้ส่วนตัวผู้จะมีกระโดง ยื่นออกมานะครับ เอ่ออันนี้พอพอโตแล้วเนี่ยเราจะดูได้ง่ายหน่อยนะครับ ตัวผู้จะมีกระโดงแหลมแหลมแหลมออกมาเหมือนไม้ฝาดออกมานะครับเอ่อยาวก็ประมาณกะลำบากเหลือเกินนะครับ ก็ เห็นชัดนะครับ ถ้าเป็นตัวผู้จะเห็นชัดเลย เป็นกระโดงเป็นคล้ายๆเหมือนกับไม้ฝาดยื่นออกมาประมาณสักถ้าตัวเล็กๆก็อยู่ประมาณสักนิ้วหนึ่งนะครับ นิ้วหนึ่งประมาณนั้น หรืออาจจะสั้นกว่าหน่อยนะครับ แต่ส่วนตัวเมียไม่มีกระโดงยื่นออกมาเลยนะครับ วิธีลงแมนดารินก็คืออย่างที่ผมบอกว่าตั้งทีแรกแล้วผมเลี้ยงสาหร่ายแดงก็เพื่อ ต้องการพอตนะครับ เพาะพอตก่อนนะครับ ในเมื่อเพาะพอตได้เสร็จเรียบร้อย นี่คือเหตุผลที่ทำไมผมเลี้ยง นะครับทำไม มีคนถามผมเยอะทำไมเหตุผลทำไมผมถึงต้องเลี้ยงสาหร่ายแดง ผมต้องการเพาะตัวพอตให้เยอะมากที่สุดนะครับ เพราะพอตคืออาหารหลักของเอ่อแมนดารินนะครับเอ่อก็จะอยู่ข้างหลังนี่อีกตัวนะครับ จะมีสองตัวเห็นไหมครับ เห็นลายๆเนาะ ถ่ายลำบากนิดนึงเขาขี้อายปลาขี้อายนะครับ เพิ่งได้มาสองตัวนะครับ ก็เอ่อมันเป็นเป็นปลาที่น่ารักนะครับ เป็นปลาที่น่ารัก ที่ผมเลี้ยงเอ่อสาหร่ายแดงก็เพื่อต้องการอืมเพาะพอตให้เยอะนะครับ ในเมื่อเพาะพอตเยอะเนี่ยสังเกตได้ยังไงว่าพอตเยอะเนี่ยครับ จะมองด้วยตาเปล่าเนี่ยมองถ้าไม่เห็น นอกจากตอนคืนเราใช้ไฟฉายฉายเอ่อส่องตามทรายเนี่ยครับ จะเห็นนะครับ จะมีพอตเดินกันตามหินตามอะไรพวกนี้จะเดินกันเยอะแยะเลย แต่ถ้าถ้าสังเกตได้ง่ายก็คือตรงผ้ากรองตรงเนี้ยถ้าเราเอาออกไปล้างเนี่ย เราจะเห็นพอตนะครับ อยู่ตามเนี้ยอยู่ตามผ้ากรองใยกรองอะไรพวกนี้จะเห็นชัดเลยนะครับ แค่แค่ตัวสองตัวเนี่ย ผมจับคืนระบบเขาหมดเวลาเอากองเอาผักเอาใยกรองไปล้าง นะครับ คืนเข้าไปหมดแหละคืนเข้าไปในในในตู้เนี่ยฮะ แค่ตัวสองตัวมันจะเพาะได้เป็นร้อยนะครับพวกนี้ช่วงเวลาสักเดือนหนึ่งเนี่ยเพาะได้เป็นร้อยกลางวันเราจะมองไม่เห็นหรอกครับพอดจะออกเวลาตอนคืนนะครับลักษณะจะคล้ายๆกุ้งนะครับ กุ้งตัวเล็กๆนะครับเอ่อหลังค่อมๆนะครับตัวหนึ่งตั้งแต่ประมาณลูกมันเนี่ยบางทีเดินกันยุเยี่ยเลยก็ถามก็มีหลายคนถามว่าไอ้ตอนรันน้ำบางทีเลี้ยงเลี้ยงสาหร่ายเนี่ยเออเห็นมันยุเยี่ยยุเยี่ยเดินกันยุเยี่ยยุเยี่ยนั่นครับลูกพอดนะครับ เออนะครับแล้วก็พอตัวใหญ่หน่อยก็ตัวใหญ่ได้ประมาณนะครับตั้งแต่หัวจดหางเนี่ยยาวได้ประมาณถึงเซนหนึ่ง นะครับ นั่นแหละครับคืออาหารของให้จำให้แม่นแหละครับว่านั่นคืออาหารของแมนดารินนะครับแล้วก็ปลาอีกหลายๆชนิดที่กินเขานะครับแมนดารินเป็นปลาที่กินพืชเอ้ยกินกินกินสัตว์เป็นอาหารนะครับเพราะฉะนั้นอาหารเขาตระกูลเดียวกับเอ่อปลาการ์ตูนนะครับเขาจะกินอาหารแบบเดียวกันที่ทำมาจากสัตว์นะครับ เพราะฉะนั้น เอ่อเราต้องมั่นใจก่อนนะครับก่อนที่จะเอาแมนดารินลงเนี่ยนะครับเราต้องมั่นใจก่อนว่าตู้เรามี pod เยอะพอนะครับเพราะ แมนดารินจะกิน pod ไปก่อนนะครับ กว่าที่ pod จะหมดเนี่ยกว่าที่ pod จะหมดเนี่ยนะครับเขาก็เริ่มเขาก็จะหัดกินเม็ดไปด้วยในตัวนะครับเวลาที่หิวเขาก็จะกินเอ่อ กินกินเม็ดด้วยนะครับอาหารเม็ดที่เราเลี้ยงปลาการ์ตูนเนี่ยแหละครับเขาจะกินด้วยนะครับ หัดไม่ยากหรอกครับประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับหิวหิวมาเดี๋ยวเขาเขาก็กิน แต่ถ้าแมนดารินถ้ากินเอ่อ ถ้าถ้ากินเม็ดแล้วเนี่ย pod จะเริ่มกินน้อยลงนะครับแต่เขาก็กินทั้งคู่นะครับเขาก็กินทั้งคู่ pod เนี่ยเป็นอาหาร ปลาแทบจะทุกชนิดเลยนะครับปลาแทบจะทุกชนิดเลย เอ่อ แมนดารินเนี่ยเป็นปลาที่ว่ายน้ำช้านะครับ เวลาเขาขึ้นลงเนี่ยเหมือนกับฮอเลยนะครับ เฮลิคอปเตอร์นะครับขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงทางดิ่งอะไรเงี้ยนะครับ ไม่ค่อยได้เห็นเขาว่ายไปทางหน้าบ่อยนะครับอ่า สีเขาสวยลายๆนะครับจะมีสีเขียวสีน้ำเงินสีส้ม นะครับปากเล็กนิดเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเขาจะกินอาหารเม็ดใหญ่ไม่ได้เลยนะครับต้องเป็นเม็ดเม็ดเล็กๆเท่านั้นนะครับ เม็ดเล็กๆเท่านั้น นะครับเป็นปลาน่ารักนะครับเนี่ยให้ดูนะครับ ก็อีกอีกตัวหนึ่งอ่าอันนี้ตัวเมียเห็นไหมครับให้ให้สังเกตกระโดงนิดนึง นะครับตัวเมียส่วนตัวผู้อยู่ริมนู้นนะครับนะว่ายไปหาแล้ว นะครับอืม เดี๋ยวลองถ่ายให้ดูมันถ่ายยากนิดนึงนะครับ อืมมาละนะครับ อ่าเนี่ยคู่หนึ่งนะครับตัวผู้กับตัวเมีย นะครับแมนดารินอย่าเลี้ยงตัวผู้สองตัวหรือตัวเมียสองตัวนะครับกัดกันนะครับ ก็พยายามเลี้ยงหาตัวผู้ตัวหนึ่งตัวเมียตัวหนึ่งนะครับ หรือถ้าหาไม่ได้ก็เลี้ยงตัวเดียวตัวใดตัวหนึ่งนะครับตัวผู้ก็ได้ตัวเมียก็ได้นะครับเห็นกันเห็นกระดกกระดงหลังไหมครับว่า นะครับเห็นไหมครับลายๆ มันจะมันจะมนมนนะครับไม่มีกระดงหลังส่วนตัวผู้จะมีเสาหลังนะครับอ่าเห็นชัดนะครับตัวผู้อันนี้ตัวผู้นะฮะเห็นลายๆนะครับเขาจะมีเสาหลังเขา อ่า จะถ่ายลำบากนิดนึงนะครับ ถ่ายลำบากนิดนึงนะครับก็เอามาบอกกันนะครับวิธีที่จะลงเลี้ยงแมนดารินเป็นปลาที่น่ารักเลี้ยงแล้วเลี้ยงเลยนะครับปลาคู่นี้ นะครับ ก็ ก็ ทีแรกว่าจะไม่ลงอะไรแล้วบังเอิญไปเจอเข้าสวยมากนะครับเป็นปลาที่สวยมากแล้วตู้มันพร้อมด้วยนะครับเมื่อเช้าจะเอาไอ้เจ้านี่มาแล้วปลาสิงโต เอ่อปลาสิงโตเขาเรียกปลาสิงโตวงพระจันทร์ไซส์เขาจะเล็กนิดนึงสวยนะครับแต่มาเลี้ยงอยู่ในตู้นี้ไม่ได้นะครับ ผมบอกไว้ก่อนปลาสิงโตกะเอามาเลี้ยงอยู่ในกองล่างนี่แหละ สวย นะครับ เลี้ยงอยู่ข้างบนไม่ได้นะครับ อะไรที่เล็กกว่าปากมันมันกินได้หมดนะครับ เขาเรียกสายโหดนะครับสายโหดอย่าเอามาเลี้ยงนะครับถ้าจะเลี้ยงสายโหดก็คือโหดหมดนะครับ เป็นปลากินปลาด้วยกันนะครับปลาสิงโต เพราะฉะนั้นไม่ควรแล้วก็ปลาสิงโตเป็นปลาที่มีพิษนะครับจำไว้นิดนึงอย่าให้อย่าให้หนามแหลมๆหรือคีบเขาตำมือเราได้นะครับปวดมากนะครับบางคนแพ้เลยถึงต้องไปโรงพยาบาลนะครับก็วันนี้เอามาแนะนำกันอีกทีหนึ่งนะครับแมนดารินนะครับวิธีเลี้ยงนะครับก็เพาะ pot ก่อนนะครับเพาะ pot จนมั่นใจว่า pot ในตู้เรามีเยอะ เยอะค่อยเอา แมนดารินมาลงนะครับ ส่วนอาหารก็กิน นะครับกินทั้ง pot ถ้าเขาตอนแรกๆเนี่ยที่มาลงเนี่ยเขาจะกิน pot ก่อนนะครับเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเขาก็จะเริ่มหัดกินเม็ดด้วยนะครับเม็ดหล่นตามพื้นก็จะตอดกินไปเรื่อยเปื่อยนะครับ นะครับก็เอามาฝากกันนะครับแล้วก็ พยายามหาตัวผู้ตัวหนึ่งตัวเมียตัวหนึ่งนะครับผมบอกแล้วนะครับลักษณะตัวผู้กับตัวเมียนะครับตัวเมียไม่มีกระดงหลังจะออกมนๆนะครับส่วนตัวผู้จะมีกระดงหลังนะครับ เป็นปลาที่เอ่อเดี๋ยวนี้คนไทยก็เพาะได้แล้วนะครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ยที่ได้มาเป็นปลาเป็นปลาจับปลาจับเนี่ยเขาจะใช้เอ่อเข็มยิงนะครับใช้เข็มเอ่อเข็มเย็บผ้าเนี่ย หลายๆอันนะครับมัดกันแบบเป็นฉมวกยิงเอานะครับ แผลเขาจะหายเองได้ประมาณในหนึ่งอาทิตย์นะครับถ้าหายสนิทคือประมาณสิบห้าวันนะครับแผลก็จะหายนะครับเป็นปลาที่ไม่ไม่ต้องใช้ ยาจับนะครับ คือความปลอดภัยจะสูงพวกนี้ ถ้าไม่ถ้าไม่ถ้าไม่เลวร้ายเกินไปที่เข็มเนี่ยไปแทงกระดูก เอ่อกระดูกเอ่อสันหลังเขาเนี่ยปลาจะไม่เป็นอัมพาตผมเคยเลี้ยง อยู่ตัวหนึ่งปรากฏว่าแมนดารินเป็นอัมพาตมานะครับเข็มโชคร้ายตัวนั้นเข็มไปปักอยู่ที่กระดูกหลังเขานะครับว่ายน้ำไม่ได้ครึ่งตัวเลย ขยับตัวได้แค่ครึ่งหน้าครึ่งหลังขยับไม่ได้ในที่สุดก็ทนไม่ไหวฮะเสียชีวิตไปก็เสียดายนะครับเอาความรู้คร่าวๆมาบอกกันนะครับแมนดารินนะครับวันนี้ใครที่อยากคิดจะเลี้ยงก็ ต้องเตรียมตู้ให้ได้นะครับ เพราะอยู่ๆแล้วคุณเอาแมนดารินมาเนี่ยเอามาใส่ในตู้เลยเนี่ยแล้วคุณโปรยเม็ดให้มันกินเนี่ยมันไม่กินหรอกนะครับ มันจะกิน pot สัญชาตญาณเขาเขาจะกิน pot นะครับ เป็นเป็นอาหารก่อน เราต้องเพาะ pot ก่อน จนกว่าประมาณสักอาทิตย์หนึ่งนะครับ ใจแข็งๆหน่อย เดี๋ยวเขาก็กินเองนะครับ เขาก็จะกินเองอาหารเม็ด ถ้าเราพอเขากินเม็ดได้เราก็ไม่ห่วงแล้วนะครับ เขาก็จะกินตามพื้นนะครับ อ่าครับมาฝากกันครับ